คุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวมหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพวางบนพานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ยิ่งกว่าชีวิต ในการนี้กองอาสา กองบัญชารักษาดินแดนยิ่งชีพเพื่อเป็นสัญลักษณ์เกียรติยศและขอเรียนเชิญผู้บัญผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนบรมนาถบพิตรตามลำดับต่อไป รายชื่อข้าราชการผู้เข้ารับเครื่องหมาย สอง นายสราวุธ ซุ่นพงศ์ สาม นายนพดล สุระสังวานนาย
ที่ได้ประกอบคุณงามความดี อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติ จังหวัดสงขลา เจ้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองรักษาดินแดนจังหวัดสงขลา ก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอันเป็นมหามงคลศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเพื่อรักษาดินแดนแผ่นดินไทยมาโดยตลอด ช่อเทียนระลึกหมายถึงสมบูรณ์ต่อไป ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ